ผมไม่ได้เป็นคนพูดครับวารสารการแพทย์เป็นคนพูด สรุปครับอะโวคาโดจะดีต่อผู้ชาย แต่ไม่ค่อยดีต่อผู้หญิงครับ อยู่ที่ว่าเรากินเยอะเกินไปกินน้อยเกินไปหรือเปล่า ดูต่อครับ ฟูจิครับ วันนี้พูดถึงเรื่องอันนี้ครับอะโวคาโด ผลวิจัยใหม่เพิ่งออกมาในปี 2023 เดือน 4 นี่เอง ปัจจุบันนี้กำลังฮิตการกินอะโวคาโดในประเทศไทยและในต่างประเทศ แต่เคยรู้ไหมครับว่ามันดีต่อใครและไม่ดีต่อใคร เราเคยรู้ว่ามันดีต่อเส้นเลือดดีต่อสุขภาพ มีการลดคอเลสเตอรอล มีวิตามิน B6 มีวิตามิน E และมีใยอาหารมากมาย มีกรด oleic acid และมีกรด linoleic acid ซึ่งเป็นไขมันที่ดี แต่เคยรู้ไหมครับว่ามีผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง
เอ็มเล็ง
อย่างไร ตั้งใจดูให้ดีครับ ต้องดูให้จบเพราะว่าเป็นผลวิจัยใหม่ครับ ขอย้ำอีกทีครับ อาหารบางอย่างดีต่อสุขภาพ แต่ไม่ดีต่อ
เอ็มเล็ง
ก็เป็นไม่ได้ครับ บางอย่างเป็นตัวป้องกัน
เอ็มเล็ง
แต่ไม่ดีต่อสุขภาพบางอย่างก็เป็นไม่ได้ครับ เราไม่เคยรู้ภาพรวม วันนี้ผมจะพูดถึงภาพรวมครับ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องว่านะมันดีต่อสุขภาพหลายอย่างนะครับ เป็นทั้งการลดเส้นเลือดอุดตัน แล้วก็มีใยอาหารเยอะ มีวิตามินเยอะแยะมากมายเลย แต่มีผลยังไงเกี่ยวกับเรื่อง
เอ็มเล็ง
ก็เลยมาดูผลวิจัยตั้งใจดูแล้วเพื่อนๆจดไว้ด้วยนะครับ มาดูวารสารการแพทย์ที่ชื่อว่า Cancer Prevention Research ในปี 2023 เดือน 4 ซึ่งไม่เคยมีการตรวจเป็นวงกว้างแบบนี้มาก่อน โดยใช้ผู้ชาย 45,000 คน และผู้หญิงประมาณ 67,000 คน มาดูผลวิจัยเกี่ยวข้องกับ
เอ็มเล็ง
ปรากฏว่าการที่กินอะโวคาโดอาทิตย์ละครึ่งลูกสำหรับผู้ชายจะลดการเสี่ยงเป็น
เอ็มเล็ง
15%ในนี้มีเขียนว่าโดยเฉพาะ
เอ็มเล็ง
ลำไส้
เอ็มเล็ง
ปัสสาวะและ
เอ็มเล็ง
ปอดลดถึง 30%เลยครับคำถามก็มีว่าในสุภาพสตรีล่ะครับ ในนี้มีเขียนว่าไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่จะเพิ่มการเป็น
เอ็มเล็ง
เต้านมสำหรับผู้หญิงถึง 20%นะเพิ่ม 20%นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนพูดนะครับ ผลวิจัยวารสารการแพทย์เป็นคนพูด ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ ลองเข้าไป search หรือไปค้นใน Cancer Prevention Research เข้าไปค้นดูครับ ย้ำนะครับ เสี่ยงการเพิ่มการเป็น
เอ็มเล็ง
เต้านมถึง 20%ถึง 20%ครับ ก็มาดูต่อครับว่าในผู้หญิงที่อายุน้อยจะเกี่ยวข้องไหมเขาบอกว่าไม่ค่อยเกี่ยวข้องในสำหรับผู้หญิงอายุน้อย เอ้าแต่ยังไงเราก็เป็นห่วงใช่ไหมครับ ผมก็เป็นห่วงครับ เห็นไหมครับว่าผลวิจัยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ครั้งนี้มีการวิจัยกันแบบเป็นวงกว้างใหญ่มากครับ ซึ่งไม่เคยมีหน่วยงานไหนทดลองมาก่อน สรุปครับอะโวคาโดเกี่ยวข้องกับ
เอ็มเล็ง
ยังไง จะดีต่อผู้ชาย แต่ไม่ค่อยดีต่อผู้หญิงครับสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อลองเข้าไป search และไม่พอนะครับช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เขากินอะโวคาโดกันเพราะปัจจุบันนี้เรากำลังฮิตการกินอะโวคาโดกันครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอะโวคาโดมันดีต่อสุขภาพทางด้านอื่นไงครับมันดียังไงมาดูผลวิจัยต่อครับในวารสารการแพทย์ที่ชื่อว่า Journal of American Heart Association เขียนไว้ว่าคนที่กินอะโวคาโดอาทิตย์หนึ่งกินเกิน 1 ลูก จะลดการเสี่ยงการเป็นโรคเส้นเลือด เพราะมีน้ำมันที่ดีอยู่ในร่างกาย โดยเฉพาะเส้นเลือดหัวใจและเส้นเลือดสมองครับลดถึง 21%ดังนั้นครับมันดีต่อสุขภาพทางด้านอื่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มจุลินทรีย์ในท้อง มีใยอาหาร มีวิตามิน E มีวิตามิน B มี folic acid อะไรต่างๆ เยอะแยะแถมช่วยลด
เอ็มเล็ง
ในผู้ชาย แต่อาจจะเพิ่ม
เอ็มเล็ง
ในผู้หญิง เป็นผลวิจัยใหม่ ผมก็ตะลึงครับ มาดูกันครับว่าอยู่ที่ว่าเรากินเยอะกันไปกินน้อยกันไปหรือเปล่า ดูต่อครับ บอกว่าในอะโวคาโดมีประโยชน์สูง แต่ว่ามีไขมันดีเยอะ แต่ไขมันที่ดีเยอะกินเยอะกันไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพครับ บางเพจบอกว่าให้กินวันละ100 กรัมต่อวัน100 กรัมก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับผมแนะนำว่าให้กินอะโวคาโด1ลูกนี้นะครับให้เราแบ่งครึ่ง 3 วันกินครึ่งลูกจะดีครับ ครึ่งลูกทำไงครับก็มาแบ่งให้เพื่อนแบ่งให้ครอบครัวกินนะครับเพราะว่านะครับปัจจุบันเนี้ยคนไทยหรือพวกเราจะเป็นโรค2อย่างนี้เยอะครับก็คือเป็นโรคเส้นเลือดต่างๆ เช่นเส้นเลือดอุดตันสมองเส้นเลือดอุดตันหัวใจและ
เอ็มเล็ง
เยอะครับจริงๆแล้วตัวนี้มันจะดีต่อสุภาพบุรุษแต่สุภาพสตรีต้องระวังนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่อง
เอ็มเล็ง
ในเต้านมครับนะดังนั้นเพื่อนๆคนที่ลดน้ำหนักโดยการกินอะโวคาโดมีผลวิจัยใหม่ ข้อมูลที่ผ่านมามันคือผลวิจัยเก่า มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับก็มีผลวิจัยใหม่ ซึ่งเราต้องอัปเดตวันก่อนดีวันนี้ไม่ดี อาจจะดีใหม่ก็ได้นะครับก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันครับผมสำหรับใครที่เห็นผลวิจัยนอกเหนือจากที่ผมเห็นแล้วนะครับเอามาเสริมหน่อยครับเอามาเขียนในลิงก์ข้างล่างช่วยกันแชร์ความรู้กันครับไม่ใช่ว่าความรู้ของผมจะถูกต้องเสมอนะครับเพื่อนๆเรามีความรู้ใหม่ๆช่วยกันแชร์ความรู้อัปเดตไปเรื่อยๆให้ความรู้ซึ่งกันและกันครับเห็นไหมครับว่าถ้าผมไม่พูดถึงเรื่องนี้เราก็จะนึกว่าอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพแล้วเราก็กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆแต่เราไม่เคยรู้ว่ามันมีผลข้างเคียงแบบนี้มาก่อนเราเคยรู้ว่าอันนี้มันดีต่อนี่แต่มันอาจจะไม่ดีต่ออีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับเคยเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อนไหมครับนอกจากนี้แล้วเพื่อนๆเคยเห็นผลวิจัยใหม่ๆอะไรบ้างหรือเปล่าครับเช่นกินเนื้อดีจริงหรือเปล่าหรือกินเนื้อเสี่ยง
เอ็มเล็ง
หรือเปล่าวิธีการกินเนื้อต้องกินยังไงเอาแล้วไม่กินเนื้อแล้วกินอะไรแทนล่ะเนื้อมันมีวิตามินเยอะนะมันมีเกลือแร่เยอะนะมันมีสารอาหารเยอะนะกินแบบไหนทำให้เกิด
เอ็มเล็ง
หรือคนแบบไหนกินแล้วเสี่ยง
เอ็มเล็ง
หรือว่ามันไม่เกี่ยวกันแน่เคยเรียนรู้เคยดูผลวิจัยหรือเปล่าครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะเพราะเพื่อนๆทุกคนกินเนื้อกินหมูกินโปรตีนกันอยู่ใช่ไหมครับอีกอย่างนะครับกินโปรตีนที่เป็นอาหารเสริมมันเป็นแค่โปรตีนมันไม่มีเกลือแร่ไม่มีวิตามินและไม่มีแร่ธาตุต่างๆมันมีแค่โปรตีนเฉยๆแล้วเราควรกินอะไรนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับข้างล่างนี้ก็จะมีลูกศรนะฮะตึ๊ดๆๆไปจะมีลิงก์เพจสีเขียวเป็นเพื่อนของผมเป็นเพื่อนของผมแล้วอย่าลืมทักเข้ามาว่าขอคลิปวิดีโอฟรีเกี่ยวกับเรื่องกินเนื้ออย่างไรลดเสี่ยงเป็น
เอ็มเล็ง
กินเนื้ออย่างไรเสี่ยงเป็น
เอ็มเล็ง
เป็นเนื้อชนิดเดียวกันแต่กินแบบนี้เสี่ยง
เอ็มเล็ง
กินแบบนี้ไม่เสี่ยง
เอ็มเล็ง
หรือต้องกินเนื้ออะไรนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับอย่าลืม add เข้ามาถ้าไม่ add เข้ามาขออนุญาตไม่ตอบนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมสำหรับคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนผมจะส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆครับย้ำครับเป็นคลิปฟรีๆครับเพราะเวลาผมพูดคลิปแต่ละคลิปนะฮะบางคนก็จะบอกว่ายาวสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ลึกๆก็ add มาเป็นเพื่อนของผมได้ครับแล้วเจอกันครับ